MUT 77 อาย วิชุดาคำยศ สูง 175 เซนติเมตร หนัก 54 กิโลกรัม อาย วิชุดาคำยศ ในชุดเจ้านางสีดา ออกแบบโดยห้องเสื้อธีรวัตรเจียงคำ จากพลังความเป็นสตรีของเจ้านางสีดา ถูกถ่ายทอดสู่เครื่องแต่งกาย ด้วยแพรพันธุ์แห่งอีสาน ผสานหัตถศิลป์พื้นบ้าน ดุน ทอ ถัก ปัก สาน ด้วยฝีมือของสตรี ความงดงามอ่อนช้อยของลวดลาย ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็งแกร่ง แสดงออกถึงการ empower ของผู้หญิงในวิถีสังคมปัจจุบัน MUT 77 อาย วิชุดาคำยศ สูง 175 เซนติเมตร หนัก 54 กิโลกรัม MUT 77 อาย วิชุดาคำยศ การเป็นตัวของตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองทำอะไรใหม่ๆ ยิ้มสู้กับทุกสถานการณ์